องค์กรส่งมานะ
แล้วท่านรู้ได้ไงว่าเป็นข้า
แค่หานะมันไม่ยากหรอกนะ อืม และภารกิจที่ให้ไปล่ะเสร็จหรือยัง
ข้าก็ทำภารกิจอื่นๆเสร็จแล้วเหลือแค่ภารกิจสุดท้ายที่ท่านบอกข้าที่ให้ข้าฆ่าคนในกลุ่มชุดแดง
ฉันก็ให้เวลาไปนานแล้วนะทำแล้วทำไมถึงไปอยู่กลุ่มด้วยล่ะ
มันจำเป็นอะ
แล้วเมื่อไหร่อะถึงจะถึงเวลาภารกิจสุดท้ายนะ
คือ ข้าทำไม่ได้อะ
ที่เธอจะทรยศองค์กรอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ได้ทรยศองค์กรแต่ว่าท่านไม่เข้าใจหรอก
เธอก็รู้นี่ว่ากฎมันร้ายแรงขนาดไหนนะ
ข้าไม่คิดว่าท่านจะกลับมาตอนนี้อะ
จำได้ใช่ไหมว่าคนที่แล้วเป็นยังไงนะอืม
ข้ารู้ข้ารู้ชะตากรรม
จริงๆนะฉันนะชอบนิสัยด้วยนะฉันไม่อยากให้มันจบแบบนั้นหรอกนะ
แล้วจะให้ข้าทำไงอะแล้วที่ท่านมาวันนี้ท่านต้องการอะไร
ฉันก็แค่มาตามเช็คงานกับเอาตัวลูกทีมของฉันกลับไป
แล้วถ้าฉันไม่กลับอะ
ก็คงต้องปฏิบัติตามกฎนั่นแหละเธอก็รู้องค์กรของเราไม่เก็บคนแบบนี้ไว้แน่
ไม่มีหัวใจบ้างหรือ
ๆมันตายด้านไปนานแล้วนะ
ท่านเคยอยู่ ท่านเคยอยู่กับกลุ่มคนที่มีคนเยอะๆแล้วเขาทำทุกอย่างเพื่อท่านแล้วเขาทำตัวให้มันให้ข้ารู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจอ่ะท่านเคยรู้สึกแบบนั้นบ้างไหมอ่ะหรือท่านไม่เคยเลย
อะไรพันนั้นนะไม่มีหรอกชีวิตฉันมีแค่เพื่อองค์กรนี้เท่านั้น
ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นไงต่ออะแต่ตอนเนี้ยน้องๆฉันกำลังตามหาตัวฉันเพราะฉันกำลังหนีออกมาจากกลุ่ม
เธอก็ใช้โอกาสนี้นะสิยังกลับตัวได้นะฉันจะไม่รายงานเบื้องบนองค์กรด้วย
ฉันมีเวลาเหลือแค่เหลือมากน้อยแค่ไหนหรอ
มันก็ขึ้นเดี๋ยวว่าจะตัดสินใจยังไงยังไง
ถ้าเกิดถึงเวลานั้นที่ทุกคนตามตัวข้าเจอจริงๆแล้วข้าทำไม่ได้อะท่านก็ปิดชีวิตข้า
ก็บอกแล้วไงฉันนะเกิดมาเพื่อองค์กรนี้เท่านั้น
ปืนที่ท่านให้มาข้าไม่ขอใช้อีกแล้ว
เธอจะทำอย่างนี้จริงๆงั้นเหรอฉันให้โอกาสเธอคิดดีๆนะลอลิง
ท่านไม่รู้หรอกว่าความกลัวมันน่ากลัวแค่ไหนอะแล้วตอนนี้ข้ากำลังอยู่ในจุดนั้นอะท่านไม่รู้หรอกว่าข้าเจออะไรบ้างอะตอนที่ท่านไม่อยู่อะ
ของพันนั้นน่ะมันไม่จำเป็น ฉันจะให้เวลาเธอคิดแล้วกันนะ
ถ้าท่านจะเอาตัวข้ากลับไปข้าก็ทำไม่ได้อีกอะ
ถึงเธอทำไม่ได้อย่างนั้นมันต้องเป็นไปตามกฎขององค์กรถึงเวลานั้นฉันคงต้องยิงเธอทิ้งแล้วนะ
ตอนนั้นที่ทุกคนมาข้าไม่รู้ว่าข้าจะกล้าพอหรือเปล่าที่จะยิงเขาถ้าข้าไม่ยิงท่านก็จัดการข้าได้เลย
ฉันบอกแล้วฉันน่ะปฏิบัติตามกฎขององค์กรเราสั่งฉันก็ทำไม่ว่าจะเป็นอะไร
เก่งเนาะ
แล้ว
ที่ตามมาหาตัวจนเจอ
แล้วท่านทำงาน ข้าก็ไม่แน่ใจนะ ข้า
เจ็บขาจริง แต่ไม่เป็นไรข้าเจ็บได้ข้าทนไหว สิ่งที่ข้าจะบอกกับพวกเจ้า ข้าเคยบอกแล้วว่า ข้าเป็น ไม่ใช่คนที่ ดีสักเท่าไหร่ ข้าถูกมอบหมายภารกิจ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่ม แต่ ภารกิจของข้ามันอันตรายแล้วก็ใหญ่หลวงมาก ข้าเป็นคนขององค์กรที่มาตามล่าคน แต่กับพวกท่าน ข้าไม่ได้ทำแบบนั้น ข้า มาเจอพวกท่านด้วยความจริงใจ และกลุ่มที่สร้างขึ้นมา ข้าก็ทำมันด้วยความจริงใจทุกอย่าง วันนี้ ข้าก็ พยายามหนี กับสิ่งที่ข้าได้รับ ก็คือภารกิจของข้า ที่ต้อง ทำร้ายคนในกลุ่มตัวเอง แต่ ข้าทำไม่ได้ ข้าก็เลยต้อง หนี แล้วเขาก็ตามตัวข้าจนเจอ
ตอนนี้คือท่านขัดคำสั่งเขาหรือ
ใช่ ข้าเลือกที่จะไม่ทำ ข้าไม่ได้เป็นคนของใคร ไม่ได้เป็นคนของกลุ่มที่อยู่ในนี้ ไม่ได้เป็นคนของอาร์มี่ซีหรือว่าคนในองค์กรที่พวกท่านรู้จัก เขาเป็นแค่คนที่สั่งการข้าตั้งแต่ข้ารอดชีวิต สิ่งที่ข้าจะบอกพวกเจ้า
บอกว่าอะไรหรือ
หลังจากที่ข้าพูดจบ ไม่ต้องช่วยชีวิตข้า ปล่อยข้าไว้ตรงนี้
พูดใหม่สิ
พูดใหม่ทีพี่ อย่าลืมนะว่าทุกคนที่อยู่นี้ ก็คือพี่ที่สร้างมานะ งั้นทุกคนก็ไม่รู้จักกัน
ถ้าคนที่อยู่ตรงนี้ไม่รักพี่อะเขาไม่ตามหาพี่หรอก
อ่าใช่
หนูพลิกฟ้าพลิกดินหา
ว่าน้องๆจะยอมหรือ
หนูไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าข้อความนั้นพี่เป็นคนแปะไว้อะ ไม่มีใครเขาโทษพี่เลยนะ พี่ทำดีของพี่สุดๆแล้วนะ
มัน
มันเป็นแค่บางคนเท่านั้นแหละพี่
พี่รู้เว้ย เรื่องนั้นพี่รู้ดี พี่รู้ดี รู้ดีทุกอย่าง โอ้
ทำยาแก้เจ็บขาให้เขาหน่อย
ยืนแทบไม่ไหว ข้ามีน่ะ แต่ข้าไม่ได้กิน เรื่องนั้นน่ะ ที่ข้า ต้องหนีแล้วก็ปลอมตัวออกมา เพราะข้าไม่อยากให้พวกเจ้าเป็นอันตราย แต่มันบังเอิญกับ มันเป็นวันที่เขา มาตามข้ากลับ เพราะว่ามันถึงวันที่ข้าต้องทำภารกิจ ท่านเห็นสายตาของพวกเขาหรือเปล่า ท่าน เห็นหรือเปล่าว่า ข้าไม่สามารถทำได้
มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่มีตัวเลือกอื่นให้ข้าแล้วเหรอ
หน่อย
ยังไงก็ ขอบคุณจริงนะ เป็นลูกทีมฉัน
เฮ้ย
เขาน่าจะจุกอกแค่สลบไปนิดหน่อยนะโดนยิงแขนขานิดหน่อยเฉียดเฉียด
มันไม่ใช่คนแล้วน่ะไอ้นั่นน่ะยิงขนาดนี้น่ะยิงให้ทรมานชัด
เขาน่าจะสลบเฉยๆนะตอนนี้เดี๋ยวข้าว่า
พาเขาไปค่ายหมอไหมอะ
ค่า ซี พี อาร์ ตอนตรงนี้เลยดีกว่าตอนตอนนี้หมอที่เก่งที่สุดก็ไม่มีนะหนูมีเครื่องไหมลุงมีเครื่องการเบื้องต้นก็มีกระสุนติดเกาะจุกหน้าอกเยอะมากใช่แค่จุกจุก
ๆมันไม่มีตรงไหนที่โดนจุดสำคัญนะนะแต่ก็หนักอะต้องใช้เวลาพักฟื้นน่ะแล้วก็คำสั่งเสียของเขาที่เขาได้เขียนไว้น่ะพี่คิดดูนะให้ทุกคนทุกคนคิดตามองค์พานะเขาบอกว่าไม่ต้องช่วยเขาเราไม่จำเป็นต้องช่วยเขาและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเริ่มมันมาตั้งแต่ศูนย์น่ะเขาไม่มีทางหรอกที่เขาจะทิ้งน่ะหนูรู้ว่าพี่ลอรี่เป็นคนยังไงน่ะขนาดหนูเป็นตัวอันตรายขนาดนี้ครอบครัวหนูเป็นไรเดอร์ทั้งหมดเขายังรับดูแลหนูเลยน่ะคนแบบพี่ลอรี่ไม่มีทางทิ้งหนูแน่หนูคิดว่าอย่างนั้นน่ะแต่ก็ต้องพาเขาไปพักแล้วก็ต้องไปดึงกระสุนออกก่อนจากตัวเขาอะนะ
ไม่ตอนนี้
ปัญหาคือเขาไม่มีรถใหญ่ไม่มี
ตอนนี้ลอง ลอง
มีอยู่
ดึงสติเขามาก่อนนะ
ฮะฮะ
ไม่ต้องกลัวเรามีหมอที่เก่งอยู่แล้วหมอทอมมี่รอหมอทอมมี่มาแล้วรักษา
เออ
หนูบอกเลยว่าเขาเขาเจ็บตัวขนาดนี้น่าจะให้เวลาเขารื้อฟื้นอะไรสักหน่อยอะนะ
นี่เราได้แค่พอพอไอประคองเขาจิต
รถ ไม่มีรถไม่มีรถ
อ่ารอก่อนรอก่อน
เรียกเขาลงล่างอ่ะแล้วเรียก
เรากำลังให้เอาคนมา
อาเธอร์มาแล้ว
รอไหวไหมบาดแผลเขาลึกไหม
ไม่ไหวไหมอุ้มไหวไหม
ทำไมข้าถึงไม่ตายอ่ะ
ทำไมพี่ต้องตายอ่ะ
พวกน้องๆเขาไม่ยอมให้ท่านตายหรอก
หนูถามพี่ได้ไหมล่ะ
ทำไมถึงอยากตายด้วยล่ะข้าขอถามคำนี้
อ่ะ
ข้า
ตั้งแต่เริ่มเข้าเข้ามา
พวกน้องๆแล้วก็ข้า
อย่าเพิ่งพูด
ที่นี่ข้าก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่ยอมให้ตายหรอกนะ
อย่าเพิ่งพูดเจ้าบาดเจ็บสาหัสอยู่
มี เจอพวกท่านเนี่ยที่ให้ค่าทุกอย่าง
เดี๋ยวไปเจอกันโรงพยาบาลเดี๋ยวเขา รักษาก่อน
หนูไม่รู้ว่าพี่มาจากองค์กรอะไรหรือว่าเขาต้องการเอาชีวิตพี่ไปหรือว่าพี่ต้องทำยังไงพี่จะอันตรายขนาดไหนคือพี่ต้องอยู่กับพวกหนูยังไงพี่ก็ต้องอยู่กับพวกหนูอ่ะพี่จะทิ้งพวกหนูไปไหน
เหมือนคนที่ยิง